ปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนัง ชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง อายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนัง ชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาวุเนโยปาวุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง ธัมมสังอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ศีลสีสิติมภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลกเตโชใจจมังคละมหา สิริมังคะเลสาตเพศอาคมขุนบรมขุนแปลงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองตะลงแดน เมื่อนี้แม่นมหาคุณ คุณแทนดาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกินลงมาเป็นราชาสุดปางเมืองมีฟ้ นาคอง วันปองเป็น โชคไตโลกจอมวิชาตะลงอานุภาพจริงเป็นเจ้าจอมหมิงเมืองเม นึม ตาลงแทนตานัดลำเมื่อนี้คำคูณคงไปยาก อักกะลงตดตาลาปมนานาเล่าแทงพรไปส่วนหลอนแทนโชคปานไลโยกสิทธิชัยเท้าสหัสในกาศาส ผลอาแก้วใจปองแป้วบริสุทธิ์อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมพิธีอุตตมนิธิ อุตตมสีพิลาปินดาปาปอมติยางตั้งนวางกัดคูปอมกันอยู่สันล้อน อาทิตย์จรจันทร์ตะเลิกอังคารถือเมื่อใจปวดปาดไปเป็นโชคสุขเศร้าโยกคนดีวันดีทีอามุตตะโชค โยปอมลักษณะ มาเหสักขีลังโลกหายทุกศอกนานาอาภัยราชาตะลง